โหลดตัวอย่างเสียงสำเร็จ
สวัสดีเพื่อนๆ ฉันและผู้ช่วยสุดอัจฉริยะของฉัน คาร่า เรากำลังเตรียมการทดสอบระบบซอฟต์แวร์จดจำเสียงกันอยู่พอดีเลยล่ะ ไม่ว่าฉันจะอยู่ที่ไหนหรือทำอะไรอยู่ ฉันต้องจำเสียงของศาสตราจารย์ควอนตัมที่เป็นคนสร้างฉันให้ได้
มันต้องอย่างนี้สิ ยอดเยี่ยมมาก อย่าจำผิดเสียงเชียวนะ
กด play ได้เลยคาร่า
รับทราบค่ะ ตัวเลือกที่หนึ่ง
ครอบครัวท่าน ความมั่งคั่งของท่าน
อ่าฮะ
ตัวเลือกที่สอง
เชิญเลยครับทุกคนเชิญข้างใน
ฉันรู้ ฉันรู้จักเสียงนี้
ตัวเลือกที่สาม
นายพร้อมจัดรายการวันนี้หรือยัง
เสียงนี้ก็คุ้นๆนะ
เลือกคำตอบได้
สองสองสองสามสามตัวเลือกหนึ่งสาม
ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ฉันก็จำเสียงคนที่สร้างฉันได้ เสียงของศาสตราจารย์ควอนตัมคือ ตัวเลือกที่สอง
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ในฐานะผู้ติดตามของพระผู้สร้างทุกสรรพสิ่ง ยังมีอีกเสียงหนึ่งที่เราควรจะรู้จักและเชื่อฟังเสมอ เพื่อนๆรู้ไหมว่าคือเสียงของใคร
เอ่อก็คุ้นๆอยู่นะ ฉัน ลืมไปแล้ว
มาอ่านสุดยอดพระวจนะกันดีกว่าจะได้นึกออก ยอห์นบทที่สิบข้อที่ยี่สิบเจ็ดกล่าวว่าแกะของเราฟังเสียงของเรา เรารู้จักแกะนั้นและแกะนั้นตามเรา
อ๋อผู้เลี้ยงแกะที่ดีพระเยซูไง
ใช่แล้วพระเยซู ในบทนี้ชาวยิวมากมายถามพระเยซูว่าพระองค์เป็นใครเป็นพระคริสต์จริงไหมคิดว่าทำไมพวกเขายังถามแบบนี้ทั้งๆที่ได้เห็นการอัศจรรย์และได้ยินคำสอนของพระองค์แล้ว
ก็ไม่รู้สิแล้วนายคิดยังไงล่ะกิสโม
ก็เพราะพวกเขาไม่เชื่อและไม่รู้จักพระเยซูอย่างแท้จริงไม่ได้ฟังหรือติดตามพระเยซูเลยเมื่อเราเชื่อในพระเยซูและเลือกที่จะติดตามพระองค์เราก็เป็นเหมือนแกะของพระองค์และพระองค์ก็เป็นผู้เลี้ยงของเราพระองค์รักเรานำทางเราดูแลเราและอยู่กับเราเสมอไปจนถึงชีวิตนิรันดร์บนสวรรค์มันสำคัญมากนะที่เราต้องรู้จักเสียงผู้เลี้ยงของเราเพราะมีสิ่งมากมายที่คอยจะแย่งความสนใจของเราไป แล้วพวกเราจะรู้ได้ยังไงว่าเสียงนั้นมาจากพระเจ้าจริงหรือเปล่า เพื่อนๆครับเราสามารถฟังและได้ยินเสียงของพระองค์ผ่านการอ่านพระคัมภีร์อธิษฐานแสวงหาพระองค์และทำตามสิ่งที่พระองค์บอก พระเยซูกำลังเรียกหาเพื่อนๆได้ฟังกันอยู่ไหมนะ
ต้องการเพื่อนรับฟังและพูดคุย โทรเข้ามาที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้าศูนย์ศูนย์ กดหนึ่งหรือกดสองสำหรับเพื่อนๆที่อายุน้อยกว่าสิบแปดปีครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ